No, เธอไม่รักเธอก็คงต้องปล่อยแบบปล่อยส่งยังแบดเซ็ตยังบ่อยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหนึ่งน้านท่านมิสซ่า อาาอมบอเธไ่แต้อ่อยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาทักทายกันเดอตอนนี้เป็นเวลาออสองทุ่มสิบหกนาทีพี่น้องจ้าเมาม้ม้หอยสังพี่น้องเมาม้มยหอยสังจ้า ภาพชัดไหมคะภาพชัดไหมหยุดมาสองวันสามวันบอกสองวันตั้งแต่มื่นส,สองหมือหยุดแล้วจะหยุดแล้วจะไปอาบน้ำสาบผมมาชัดไหมชัดไหม ชัดไหมชัดไหมมาทักททยกันจ้าหอนเอาพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้หอนเอาค่ะหอนเอาคระกลัวนี่บไม่แต่ก็่่ฟรีสัคเก็ตฟรีสฟัคเก็ตรลิลฟรีสัคเก็ต Ja. Det är fortfarande helt bara, alltså det är ju fryst. fryst. Det är ju som att fryssacken funkar men inte kylen. Så, var... så det är också konstigt. Ja. Så vad ditt så dit ja. Så att, jag vet inte riktigt vad man ska göra. <laughs> Nej. Jag gör... bara gilla läget. Ja, jag kan ju inte sånt där men. Nej. Men eftersom det går så, så gas har du ju då. Ja, vi har ju, vi har ju som sagt spisen. สวัสด yeah. the ah. ีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณสิบเอ็ดเเาสิบเอ็ท่านนะคะที่มาอยู่กับเราสวัสดีสิท่านจ้าเอาอ้อ จักแมนอียงพี่นอ้องเอ้ยมาแตงแต่ตเปิดไห่ขึ้นมานี่คืนดีมื่อนี่คืนดีถึงจะสี่ีแต่ก็สี่ขีดอยู่ปกติหาีเนาะพี่น้องจ้ามื่อนี่มว่าแตงแต่เปิดไหลขึ้นมานี่มีคนมากอ,อก,กวนโหลดพี่นอ้องจ้า สงสัยสงสัยไ่รู้ว่าเติบโตมาจังไดยังสินะสงสัยเกิดมาแล้วพอกับแม่บอุ่มมาหามันจะไปกวนสองอื่นกับสามถอผู้อื่นพ่นว่าเอ้ยก็บซามถอยไม่สนใจมันสาวไทยสนค่ะสนค่ะตอบกลับทันทีค่ะเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนและลำคาญให้ใครแต่เขามาวุ่นวายมาเกาะแกะลบค่ะบล็อกค่ะ เกิดมาพ่อก็แม่บ่อุ้มเกิดมาพี่น้องบ่หักเขากรเลันมีมหาเขาเอื่นยังอันมหากวนคนอื่นเอาดึงข้นอีกคนเดี๋ยวนุ่มเฮียพี่น้องอันพวกก็มานังคุยน้ำมูอยู่ี่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะสวัสดีจต้นกล้หนุ่มนอเวสวัสดีจ้าสวัสดีเอ่ออะไรเฟรเดนวะสวัสดีสวัสดี hello my friend thank you to come enjoy with my channel นะ thank you so much e n j o y a speaking operating together อากาศเป็นอย่างไรบ้างห่อนแหง้งแหง้งร้อนมากจากสวีเดนวันนี้อยู่ที่อะไรนะเย็ดเย็ดอะัะนั้นมันชื่ออะไรนะเย,ย็ดเด่นเย็ดเด่เย็ดเดดเดวะเย็ดเด่ นอเวย์ <N or way> เย็นนิดหน่อยอุ้ยดีจังเลยแต่สวีเดนวันนี้นะอยู่ประมาณช่วงนี้อยู่ประมาณ25่สิ้ายีอยปวดหลังอยู่ดีๆก็ปวดอยู่ดีๆก็ปวดพี่น้องจ๋าขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายไม่มีอะไรมากจ๋ามาแวะมาทักทายเพื่อนๆพี่พ,พเปิดข่ามมองเห็นเนาะคะนะ่ะเนาะ อยากเอา,เอาบรรยากาศข้างหลังสวยๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันพอดีวันนี้มามาเหนือสุดแล้วเออแล้วทีนี้มันไม่ค่อยมีขึ้นเนาะก็เลยวันนี้เพิ่งมีขึ้นสีจีแต่ก็โอเคสี <4 S 2> ขีดก็ <4 G. S 2> อืมก็พอได้อยู่เอเอ,เอพรุ่งนี้จะพาลูกสาวสองคนไปเมืองไทยอุ๊ยดีจังเลยค่ะ

สามีก็จะเป็นคนหนึ่งเดือนอ๋อลูกสาวลูกสาวสองคนคงจะโตแล้วเนาะอ้อยยุงกัดตัวแพ้งก,กับบได้พี่น้องสวัสดีจ้ะพี่ลายอยุงทะเลนี่พี่น้องจ้ะกลับบ้านที่ภาคใต้กับบีอ๋อ โอ้ยยุงพี่น้องจ๋ายุงนอร์เวย์ค่ะสดใสดีคนหรือทะเลคะคนหรือทะเลทะเลใช่ไหมนี่ไงนี่ไงยุงเยอะทั้งตบท,งทั้งเกาทำา้ายตัวเราเป็นจำเป็นผืนใครจะเอาประแจบอกด้วยจ้าเพราะว่าคนไม่ได้เข้ามาเยอะเนาะสาวไทยก็เลยไม่ได้ให้ประแจนะคะ ถ้าใครอยากได้ประแจก็บอกเดอ้อสวยมากครับขอบคุณค่ะใส่สุดแท็กซี่สดใสบึ้ยโดนโดนมนว่าอันโดนโดนมันว่าพี่ไล่เห็นหต่งใส่แตงแต่สุดทำงานมันว่ามันห่อนแหง้งแหง้งเฮ้ยห่อนแห้งอิลีห่อนแหง้งห,อหอ่อนขาห่หอนอิลีห่อนไปอาบน้ำม,มาแล้วตัวยังเหนียวอยู่เลยเดี๋ยวก็คงจะได้ไปเอาแบบเขาเอนเอาผ้าเซตตัวหรือแบบไปจุ่มน้ำอีก กว่าข้าเจ้าเซาทีอจอดรถยูยูแคมป์ปิ้งเราบัดที่นี่พื่นห้เพื่นห้เเลียญว่าสองเลียนคนละเลียนอาบน้ำนะก็คืออาบแล้วก็คือรอบเดียวถ้าเขาถ้าเขาจะอาบอีกเขาก็ต้องไปเหมือนกับว่าลงทะเลย่างเดียวค่ะนี่ลงทะเลข้าเจ้าลงฟังผุ่นฟังฟังข้างหลังข้างหลังผุ่นมีค้นเล่นอยู่นะก็คือถ้าจะอาบน้ำอีกรอบสองเนาะถ้า แต่ว่าแต่ว่าหลบหนีนั่นอาบไปแล้วนะคะเนาะใครไปเที่ยวสวีเดนเคยไปเที่ยวหรือว่าใครไปเที่ยวสามสี่ครั้งครับไปเที่ยวที่ไหนคะคุณต้นกล้าไปเที่ยวใสไปเที่ยวใสสาวคนแก่คือง่ามโอ้ยบริสาทงามไปเบิดเลยพี่ไล่งามไปเบิดย,ยัง,ยงวะอันเป็นคือจังอันนอนบ่ซืนบ่สวงเละเมื่อยหลายเห็นงานช่วงสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก้อนสี่ก่อนบริษัทสเปนสิยุตสิปิดให้ เหตุงานเสาแรงเสาแรงเบิองตะบอได้ขึ้นบ่ค่อยได้ขึ้นไหลเลยเพราะว่าเมื่อยหลายเขางานตีซีซีสิบหาเลิกบางที่กับหกมงแรงหรือผสมกรทุ่มหนึ่งสินะหกมงหกมงแรงหกม้งเคืองยังสินะแล้วมันเมื่อยเสียบบันี่เพื่นก็เลยแบบว่ากับเข้าบ้านแล้วก็เอาแบบว่าเอาตะอันห่วงตะนอนยังสินะเข้าบ้านแล้วก็นอนนอนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นไปอาบอันไปเหตุงานยังสินเหตุงานแล้วก็กลับมาบ้านอาบน้ำนอนยังสินะ กินเขาแนบ่กินเขาแนงเหนปะบ่กินกันยังอันนี้สุดแท็กซี่แมนว่าสุดแท็กซี่แมนบ่พูดล่ะสุดแท็กซี่แห้งแมนบ่หอนไหลหอนแห้งหอนไหลพี่น้องระเบิงนี่ให้เบิงภาพข้าขงหลังพี่น้องจ้ะทักท้ายคือหอดเพื่อนเพื่อนพี่ๆอยู่คือเก่าอันฝากทักท้ายฝากถ้าพี่ต้นกล้าทำช่องไม่เอ่ย พี่ต้นกล้าทําช่องนี้ฝากเข้าไปติดตามเข้าไปมุงหลังคางพี่ต้นกล้าโดยเด้อใช่ไหมลืมไปว่าถ้าพี่ต้นกล้าเป็นคนคนเอ่อคนใต้นี่เราก็ขออนุญาตพูดเอ่ออีสานบ้างไทยบ้างเนาะคะ่นะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าสื่อสารกับพี่ต้นกล้าก็จะใช้ภาษาไทยภาษากลางนะคะแต่กับพี่คนอื่นอย่างพี่ลายมีช่องครับโอเคมีช่องเดี๋ยวอ่า พี่ต้นกล้าเข้าไปไปดูช่องเดี๋ยวเดี๋ยวสไทยจะให้ปเจนะเอาปเจไหมจะได้เข้าไปหาเพื่อนง่ายๆพี่ลายเอาไหมพี่ลายอะไรท,ทุกคนที่เข้ามานี่มีช่องหมดทุกคนหรือจะเดอ้อมีช่องหมดทุกคนมีฝากช่องพี่ลายด้วยพี่ลายบึงการแล้วก็คุณต้นกล้านอว์นะคะคุณต้นกล้าก็มีเออก็ม,อมีช่องฝากเข้าไปให้กำลังใจกันนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันค่ะเพื่อนๆนคนหไหนอต้องการหลังคาร <ะ S 1> หรืออะไรอย่างนี้ก็คือไปมุงให้กันเด้อค่ะเด้อช่วยกัน,น,นจ้าช่วยกันฝ<ม>ากด้วยค่ะสนับสนุนกันชาว youtube สนับสนุนซึ่งกันและกันจา้าอันอันฝรั่งนี่ก็ไอ้ข้าเจออ้ายังก่อเจ้าก็มายืนคุยกันอยู่ข้างกันนี่แหละจ้าเพราะว่าที่รถมันจอดติดกันเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นรถแคปที่นอนได้แล้วก็อันข้างหลังนี้ก็จะเป็นรถบ้านที่จอดแล้วนอนเลยขาเจ้าไม่ยืนอยกันอยู่ทางหลังสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเจนาคนงามสวัสดีจ้า,ามาทักทายเมามอยยามเย็นค่ะร้อนมากมากเจนาร้อนไหม อยู่บ้านเจนาร้อนไหมที่นี่ร้อนเวอร์วังอลังการงานสร้างห่อนหลายห่อนจนแบบว่าเหงื่อไหลลงล่องก้นเลยอะ่ะร้อนมากร้อนจริงๆอากาศดีค่ะลูกอยากไปเที่ยวท,ทะเลกระบี่อ๋อกลับทุกปีใช่ไหมคะพี่ต้นกล้ากลับทุกปีใช่ไหม เด็กๆคงจะสนุกน่าดูเลยเนาะแต่ไม่เคยไปสักทีหนึ่งจริงๆไปเต็มที่ก็ไปถึงแค่ทะเลแถวสุราษฎร์แถวเกาะสมุยเนาะกลับทุก,ทกปีครับโอเค<ๆ>กับสงสัยนอร์เวย์ช่วงนี้<ๆ>เด็กเขาก็ปิดเทอมแนละ้วเนาะใช่ไหม<ๆ>เด็กเขาปิดเทอมเนาะอุ้ยยุ่ง ยุ่งก็หลายยุ่งก็ใหยก็คนพี่น้องเอ้ยขอบคุณนะคะ่ะขอบคุณทุกกําลังแรงใจนะคะที่มาให้กําลังใจสาวไทยไกลบ้านขอบคุณที่ไม่เคยลืมกันเนาะค่ะเนาะไม่มีคําอะไรมากมายไปกว่าคําว่าขอบคุณขอบคุณจากใจจะช่วยกันไปช่วยกันมาเนาะจับแขนกันสู่ความสําเร็จเนาะง่วงนอนพี่น้อง,นอนองคือแบบว่า เดี๋ยวนี้ไปก้นหอนแดดนับอีก้นห่อนแดดหันล้างให้แดดท่านขางให้แดดห่อนนี่ลีขนาดแบบว่าอยู่ในรถนี่อยู่บ่ได้เลยพี่น้องเปิดลังคาแบบว่าเปิดลังคาจนว่าจนจนจนนาต่างเปิดซีบานหาบานลังคาก็เปิดพี่น้องจะหอนไหลห่อนไหลลูกสาวชอบอาหารไทยครับ แต่ต้นทำให้เป็นครับใช่ไหมลองทำลูกสาวเข้าผัดทำได้ใช่ไหมเด็กชอบนะข้าผัดกับอะไรนะเข้าผัดกับอะไรนะ,ะรนะสปริงโรเหรอ,อ มีสายเข้าโทรศัพท์เกือบตัดเนะ ข้าวผัดปูทำเป็นอะไรเนี่ยข้าวผัดปูทำเป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาวก็อร่อยนะคะก็อร่อยก็อร่อยทำเป็นแค่สองเมนูอ๋อเขาเรียกอะไรอันนี้ทำทำได้ไหม เ <s 1> e n är i alla fall i där, men o e t gör någon till, uh s t ö r e i l l a d i n b n Kan du f a s e n r j m t h e n l l a f a a ja. p n p m ej, ni, e ช่วยกันเอ่อเค้าเรียกอะไรนะคือพวกจะเป็นกุรถบ้านหรือเป็นไอ้เป็นพวกเอ่อฮูสว่างเค้าเรียกฮูสว่างฮูสบีเนาะ แต่ภาษาอื่นเราก็ไม่รู้เป็นแบบว่าแคปบ้านแคปเขาเรียกอะไรนะมันมันไม่ใช่เป็นรถที่แบบว่าเรานอนได้แต่มันจะเป็นเป็นแคปซูลรถแคปซูลเออรถแคปซูลสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณพี่บัวคนงามสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่มาให้กําลังใจน้องสาวคืนฮอดคือถึงทุกคนจา้าคืนฮอดเหมือนเดิมทุกคนนะคะเพียงแต่ว่า เพ <hi> ิ่งได้หยุดจ่ะทํางานก็คือสองสามอาทิตย์ก่อนได้ได้ลงบริษัทปิดหยุดก็คือหยุดพักร้อนทํางานเยอะมากเนาะค่ะเนาะอยากกินข้าวเหนียวม่อม่วงมากแต่ทําไม่เป็นอุ้ยเสียดายคุณพี่ต้นกล้าถ้าอยู่ด้วยกันนะอยู่ใกล้ๆกันนะเดี๋ยวสาวไทยจะไปทําให้กินเลยเอาจริงๆสาวไทยชอบทํานะแต่ไม่ค่อยชอบกิน กินได้ชิมได้นิดๆหน่อยๆขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ต้นพี่ต้นกล้าฝากเออเขาเรียกอะไรนะฝากเข้าไปมุงหนันะคะให้พี่ต้นกล้าด้วยนะฝากช่องเจนาด้วยเ,เจนาดีทีนะคะเ,เจนาพาลุยแล้วก็บ้านพี่บัวบัวยูเคชา n แนลนะคะ เขาไปเขาเรียกอะไรไปให้กําลังใจแรงกำแรงกาลังใจกันเนาะพี่น้องจ๋าชาว y o u t u ู e ไม่ทิ้งกันจับมือกันไปจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันพี่น้องเมื่อยหลายเมื่อยง่วงนอนพี่น้องเอ๋ยก็คือแบบว่าได้ยุดแล้วที่นี่ร่างกายมันผ่อนคลายมันรีแลกอะไรอย่างนี้อ้าว ทำไมอ่ะพี่บัวทำไมเป็นงนั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็มาหรือเปล่าวันนี้วันนี้ YouTube เป็นแปลกๆนะวันนี้ YouTube แปลกมากเพราะว่าเสาวไทยพึ่งจะมีขึ้นวันนี้นะขึ้นที่แบบว่าเอาคลิปลงได้เอาคลิปลงได้เ <ๆ S 2> ต็มๆพึ่งจะมีขึ้นดีเพราะว่าเมื่อวานนี้ลองโหลดลงแล้วมันไม่ลงมันไม่ลงแล้วเราก็เลยมาหาขึ้นดีๆพอดีมาหยุดตรงนี้ขึ้นมันพอมีก็เลยได้ขึ้นไลฟ์ทักทายเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ ได้ลงคลิปเอ่อคลิปเก็บเห็ดเ<ด>มื่อวันก่อนเนาะคะ่ะเนาะแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่กินข้าวลืมเอาลงตั้งมาลืมมันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว<ด>ไปกินข้าววันเสาร์เนาะคะ่ะเนาะอยากข้าวเหนียวครับแต่ทําไม่เป็นนั่นนะดีพี่ต้นกาถ้าอยู่ใกล้นะเดี๋ยวสาวไทยจะนี่จะพี่ถ้าพี่ต้นกาเนี่ยมีมีเขาเรียกอะไรมีซึ้งหรือมอนึ่งก็ได้ถ้าถ้าไม่มีถ้ามีซึ้งที่แบบว่าเป็นลังถึงอ่ะ แล้วก็จะมีผ้าขาวบางนะพี่ก็แช่ข้าวเหนียวไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงหรือไม่งั้นก็ไม่ยากจะไม่ยากไม่ยากคือคือถ้าเรามีเราก็มีหวัวมีซึ้งหรือไม่งั้นก็คือเราจะมีซึ้งอะที่ว่ามันเป็นรูรหรือมันหรือมันก็จะมีเป็นองค์เป็นเป็นซึ้งที่แบบเป็นเสียบไฟฟ้าก็ได้ว่าแต่เราว่าแต่เรามีผ้าขาวบาง คือทำอย่างนี้นะเราคือถ้าเรามีหม้อแล้วก็มีซึง้งแล้วก็เอาผ้าขาวบางรองกับซึง้งแล้วแช่ข้าวเหนียวไว้ข้ามคืนก็ได้หรือข้าวเหนียวนะเ,เราเอาแช่ไว้สักเอโอโ้ยยุงเยอะ ชั่วโมงสองชั่วโมงแช่น้ําอุ่นนะคะแช่น้าอุ่นข้าวเหนียวมันจะได้นิ่มๆแล้วเราก็เอามานึ่งประมาณสัก25-30นาทีแล้วก็วางเตาได้เลยไอ้อะไรนะปิดเตาเนาะแล้วก็เราเหมือนกับว่าเราจับดูก็ได้ถ้าเราไม่แน่ใจอันนี้คือสาวไทยก็กเ่าโดยประมาณเขาเรียกอะไรอ่ะ25-30นาทีถ้าเราจับดูดูข้าวแล้วเม็ดข้าวมันไม่เป็นขาวๆใสๆข้างในน่ะคือใช้ได้ค่ะ ใช้ได้งง,ง,ง่ายงง่ายขอบคุณพี่ลายนะคะขอบคุณพี่ลายเมื่อวานยุงเจาะขาหรือคะเนี่ยเบิดสาสตร์โอ้ผี่น้องเอ้ยวะเป็นยุ่งบ่จ,จอจะคของบอกว่านี่นอนนอนในป่าพี่น้องมื่ขึ้นนี่นอนในปา่นาน,น,นอนในปา่นนนปา,นนนปาไม่รู้ว่ะแต่ก็ต้องขอบคุณน้อง ตาม,มาทำให้เรามีแรงใจอ่ะน้องอิจจ่ะสวัสวดิจ้าคุณเผยไหลหอโอคุณพี่ลายขอบคุณครับเดี๋ยวไปทำดูลองทำดูนะคะลองทำดูนะลองทำดูถ้าถ้าเราเอามันจะมีแบบไอไม่รู้นอร์เวย์เขาเรียกอะไรเขาเรียกเหมือนกับว่าองค์องค์ขุกกไ็ไเ้ย เออมันจะมีใส่น้ําแล้วเราก็จะเป็นรูรังถึงอะไรเงี้ยนะถ้ามีเขาบางอะ่ะนึ่งได้เลยแต่อย่าใส่น้ําเยอะตอนที่เรานึง่งเราใส่น้ําประมาณเรากะเอาสักสองข้อนิ้วมือนี้ก็ได้เนาะก่อนจะนึ่งข้าวเหนียวเนาะถ้าเรานึ่งไม่นานแต่อยู่แต่ถ้าเราไม่ใช้อะไรนะแต่ถ้าน้ําไม่เยอะเราพยายามคอยดูหรือไม่งั้นก็เอารถไฟลงมันจะได้ไม่ไหมข้ามอหมมอที่นึง่งอ่ะมันจะไม่ได้ไหมโอ้ย เนี่ยตกเย็นมายุงก็เยอะแห่ยุงทะเลด้วยนี่ยุงยุงทะเลยุงเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันมาจากไหนไม่รู้ตกเย็นมาเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มมาเยอะมากตอนกลางวันก็จะเป็นตัวเหลือบตอนตอนเย็นก็จะเป็นตัวเอเอเหมือนที่ว่ามันมันอยู่มันชอบอยู่กับเอเอข้อวัวข้อควายนะอืมอ ยินดีจ้ายินดีนะคะยินดีพี่บัวก็ทักทายพี่ลายเลยจ้ะเด้อสาไทยจะขึ้นอีกสองนาทีสาไทยก็จะลงแล้วจ้ะพี่จ๋าจะเข้าในรถเพราะว่าเอยุงแมงมันมาเยอะแล้วแล้วก็ร้อนแดดมันเริ่มไล่มาแล้วตอนช่วงเย็นร้อนอีกแล้วขนาดเพิ่งไปอาบน้ํามาได้นี่ขนาดเพิ่งไปอาบน้ํามาร้อน ก็ดีมีสายโทรเข้าสาวไทยก็จะได้ไอ้นี้เพราะว่าฝากพี่เขาดูเขาเรียกอะไรอะดูผักที่บ้านให้เนาะให้เขาไปลดน้ําผักให้แล้วก็ให้เขาไปดูรายละเอียดเออเขาเรียกอะไรบางทีถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาพี่เขาก็จะเก็บเออโคเออเก็บจดหมายให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณ20ล้าน21ล้านดวงตานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลทุกกำลังใจที่ให้สาวไทยนะคะ ขอบคุณมากๆลูกสาวสองคนอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างใช่ไก่ย่างทําง่ายใช่ไหมล่ะพี่พี่ต้นก้างไก่ย่างเราก็หมักไม่มีอะไรเยแยะนะคะก็คือมีมีผงหมักไก่รสดีนั่นแหละชูรสแล้วก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็จะมีเอ่อเอ่อซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็เอ่อน้ำมันหอยตำสามเกลอือรากผักชีกระเทียมพริกไทยรวมลงไปแล้วก็คลุก ผงชูรสแล้วก็น้ำตาลปีบนิดนึงน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นิดนึงลองใส่ลองหมักไก่ดูสักตัวหนึ่งก็ได้น้ำตาลถ้าน้ำตาลนี้ก็ใส่อย่างละช้อนถ้าใส่ถ้าลองครั้งแรกเราใส่ลองไว้นิดเดียวก่อนแต่ครัง้งเรากินครั้งแรกเออถ้าเราใส่อย่างละช้อนช่างเงี้ยมันโอเคครั้งหน้าหรือว่ามันยังไม่ถึงมันยังไม่ใช่เราก็ใส่เพิ่มไปอีกเนาะ มีมีมีแค่นี้แหละตำสามเกลอเข้าไปเท่ากอให้มีสามเกลือแล้วก็ใส่เครื่องครบนี่โอ้โหสุดยอดพี่น้องจ้าโอเคจ้าขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะขอบคุณพี่บัวขอบคุณพี่ตนกล้าแล้วก็พี่ลายแล้วก็เจนาแล้วก็เอ่อหลายๆลายคนนะคะที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะเนาะฝากไปกดไลค์กดเลิฟกดติดตามกันนะคะดูคลิปวิดีโอโจนจบแล้วก็กดเลิฟ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งดําแจ้งเตือนเอาไว้เนาะค่ะเนาะเผื่อที่จะไม่ได้พลาดพลาดคลิปวิดีโอของเพื่อนเพื่อนหรือการไลฟ์สดของเพื่อนเพื่อนเนาะค่ะเนาะสาหรับไลฟ์นี้สาวไทยก็จะขอจบไปแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะยกมือสีมพูได้เลยจ้าพี่ลายก็บอกว่ามัดรวมนะคะมัดรวมมัดรวมจะมัดรวมขอบคุณส8ล้านท่านนะคะเยอะมาก อ,อันนั่งนี่อันเมื่อเฮี้ยแตกหยอนอันเฮียงก่อนเฮียแตกหยอนไรอันนี้ดิไปแล้วนะคะขอบคุณจ้าบ๊ายบาย